โอเคฮะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกท่านฮะวันนี้ก็พบกับ ผมอีกแล้วนะฮะช่องแอนปอ channel นะฮะ <coughs> ก็วันนี้ผมจะมา เล่นจี้ที่ผมปิดมานะฮะตัวตระกูล dark นะครับ ทั้ง2จี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาเล่นกับเอลโลนี่นะฮะอีโวเอลโลนี่นะครับผมมีอีโวเอลโลนี่เนาะ เราไปจัดเซตกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยน หมวกแป๊บนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราจะลง ไปลองเอาไปเล่นดูว่ามันจะ work หรือไม่นะฮะผมเปลี่ยนเป็น หมวกหุ่นไล่กานะครับ แล้วก็ เพ้นบอร์ดนะฮะเดี๋ยวเอาเพ้นบอร์ดมาใส่นะครับ โอเค เพ้นบอร์ด โอเค หมวกหุ่นไล่กา มีอะไรบ้าง ออฟเป็น กู้เงินนะฮะ แล้วก็ เลมอนนะฮะเลมอน ป้องกัน 40% นะฮะออฟป้องกันแล้วก็มีดาร์กเพ้นบอร์ดนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามถึงพื้นที่ของฉันจ่ายค่าผ่านทางเพิ่มอีก 13% แล้วก็ มี หมัดซุปเปอร์หมัดปืนหมัดสวิตนะฮะ อันนี้ก็ ตัด 75 เดี๋ยวไปลองไป เล่นกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นด่านอะไรดี เอา ลูกกวาดไหม ลูกกวาดเลย ด่านลูกกวาดก็ได้ฮะด่านลูกกวาดนะ ไปกัน ไปลองดูฮะ2จี้เลยนะครับที่ปิดมา ตระกูล dark นะครับทั้ง จี้ dark หมวกหุ่นไล่กาแล้วก็จี้ dark เพ้นบอร์ดทาสีนะครับ โอ้เราเจอสายวิกนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอเค เดี๋ยวมาดูเซตของเขานะโอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
เขาก็ ไม่เบาเหมือนกันนะครับของเขาเนี่ย
Double 2
นี่ฮะเซตฝ่ายตรงข้ามนะครับ <coughs> โอเคสร้างวงเวทแล้วนะครับ
การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว
ยังไงดีเดี๋ยวผม double ไปก่อน
Double 2การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว 9การได้มาสำเร็จ
ไม่ออกนะครับ โอเค หมวกผมไม่ออก
การได้มาสำเร็จ
โหแล้วก็พกไอ้นี่มาด้วยนะฮะ
ได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวนะ ผมเลื่อนอันนี้แป๊บหนึ่ง
เสี่ยงดวง
เขาเตรียมจะมาสาบผมแล้วนะครับ อ๋อก็มีเพนบอร์ดอ๋อก็มีกันป้ายสีด้วย
Double 8
โดนแล้วฮะผมโดนแล้วนะครับ ผมโดนแล้วนะครับ
6
ผมโดนแล้วนะครับ
การได้มาสำเร็จ เย้
คือตอนเนี้ยเขาป้ายสีผมได้เพราะว่าเขา
ชิโย ตาฉันแล้ว
คือตอนเนี้ยผม เป็นหุ่นไล่กาอยู่
Double 2การได้มาสำเร็จ 9
เขาเตรียมมาสาบผมแล้วนะครับ
Double 12ขโมยสำเร็จได้มาสำเร็จ Double 12
สายวิกกับสายวิกมาเจอกันนะครับ
11
โอเค
เสี่ยงดวง
ไม่มีให้ยึดนะฮะ
ชิโย ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมถอยหลังกลับดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์ ผมจะสาบเขาด้วย
Double 12
เรียบร้อยฮะ
เร็จ
เรียบร้อยนะฮะ
ฉันคือสุดยอด
ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นประสิทธิภาพแน่นอนถ้าใช้กับเอโรนี่นะฮะเรียบร้อยเลยนะครับ จบไปเลยนะฮะสำหรับเกมเมื่อสักครู่นะครับ คือเขาก็มีเหมือนกันนะครับ ไอตัวหมวก ตัว dark เมื่อกี้มีเหมือนกันเลยครับทั้งคู่เลยฮะทั้งเอโรนี่ทั้งตัวเมื่อกี้เขาเรียกอะไร อีโวจีนี่นะอีโวจีนี่ครับอันนั้นก็สายวิกเหมือนกันฮะเขาใส่มาเหมือนกันโอเค เดี๋ยวผมจะลองอีกสักเกมแล้วกันเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เผื่อใครตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกอะไรดีนะครับก็ที่จะ หมดอีเวนต์ในวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ปิดหรือยังไม่ได้ทำก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าจะทำดีไหมจี้จริงๆผมแนะนำนะคือใครยังไม่มีจี้ก็ มันดีทุกตัวทั้ง 4-5 จี้นั่นเลยนะครับดีทุกตัวนะ เอาที่ว่าทุกท่าน มีตัวละครตัวไหนมากกว่านะ เราเลือกลองเลือกมาใช้ดู นะครับ โอเค ลองอีกสักหนึ่งเกมนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราเจออะไรนะเนี่ย
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
โอเคได้เล่นก่อนสงสัยน่าจะจบวันเทิร์นแน่เลยผม
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ตัวนี้อะไรมโนราชุดแต่งงานโอเค ขอเบิ้ล2ก่อนแล้วกัน
Double
อ้าวออก4 เฉยเลย
4
ไม่เป็นไรฮะ เอานั้นแรกก่อนเลย
ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่ออกครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เลดมอนผมไม่วิ่ง
Double 4
เลมอนผมเอามาพาดแล้วฮะ
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
ผมจะถอยหลังกลับนะครับ
9การได้มาสำเร็จ กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
คือเพนบอร์ดเนี่ยเอาไว้กันตายนะครับสำหรับเอโรนี่
4
เขาทอย4ไปแล้วนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆดูนะครับ
การได้มาสำเร็จ
ว่า หมวก เอา
Double 2
เขาได้ทอยต่อนะครับ
ชิโย
โอเค
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมจะทอย12นะครับถ้าได้นะ มาดูกันครับว่า
Double
F จะออกไหมเรียบร้อยฮะเรียบร้อย
12 ขโมย
โอเคเดี๋ยวผมเลือกตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เห็นไหมฮะเล่นกับเอโรนี่เดี๋ยวผมเรียกเขาอีกทีนึงนะครับ
ได้มาสำเร็จ
ผมไม่เรียกครับเดี๋ยวผมเตะเลยกันเตะนะฮะ
9
นี่ฮะ
การ ได้มาสำเร็จ
เรียบร้อยนะครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือตอนนี้ skill ได้ใช้แล้วก็คือ skill ตัว หมวกหุ่นไล่กานะครับแต่ skill เฮนบอร์ดผมยังไม่ได้ใช้เลย โอเคเดี๋ยว อีกสักเกมแล้วกัน คือตอนนี้เจอแต่ คือ skill ออกแต่ตัวหมวกนะครับหุ่นไล่กาเอ้ยไม่ใช่หุ่นหมวกเอ้ยมั่วแล้วไปมั่วแล้วผมโทษที skill ตัวหมวกเนี่ยออกแล้วนะฮะมีการสาบให้เห็นแล้วแต่ในส่วนของ paint board ทาสีเดี๋ยวมาดูกันผมยังไม่ได้ทาสีเลยจบ2เกมเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะทาสีจบ turn ให้ดู ตัวเดิมฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอคนเดิมเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
เจอคนเดิมนะครับ คนเดิมเลยนะครับคนนี้ที่เราชนะเขามาเมื่อกี้นะฮะ
การได้มาสำเร็จ
เอาเขามีป้องกันทาสี
การได้มาสำเร็จ
มันจะทาได้หรือเปล่าไม่รู้
Double 4
คือผมต้องเตะเขาก่อนแล้วต่อยเขาก่อนให้ตัวจี้ตัวนี้หมดก่อนนะครับเนี่ยครับบอดทาสีกำแพงเหล็กเนี่ย ตรงนี้นะครับ
การได้มาสำเร็จ
เขาออกรัวๆเลยนะครับ
4
ผมว่าเขาน่าจะไปชาร์จแล้วฮะ Evo Genie นะครับนี่เขาชาร์จเลยครับ โอเค ไม่ชาร์จรู้สึกว่าจะไม่ออกนะครับรู้สึกว่าชาร์จไม่ออก
4 ขโมยสำเร็จ
เมื่อกี้สาบแล้วนะครับหนึ่งครั้งเพื่อนๆสาบแล้วนะครับหนึ่งครั้งแต่ว่าไม่ออกพอดีเขามีป้องกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องผ่านเขาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ
การได้มาสำเร็จ
ไม่เรียกนะครับเดี๋ยวเขาทาสีผม
ตาฉันแล้ว
จะ คือหมัดผมมันไม่ออกไงประเด็นอะ
2การได้มาสำเร็จ
ผมขอหมัดออก ได้ไหม
การได้มาสำเร็จ
หมัดผมมันไม่ออกเดี๋ยวผมจะขอเตะเขาอีกทีหนึ่ง ยังฮะยัง
ตาฉันแล้ว
ขอสาบก่อนนะฮะ
11การได้มาสำเร็จ
เรียบร้อยฮะสาบแล้วทีนี้เราสามารถ จัดการเขาได้แล้วนะฮะ นี่ฮะพอสาบปุ๊บ skill ป้องกันการทาสีจะไม่ออกนะฮะ
การได้มาสำเร็จ 10
ทอยเพี้ยนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งผ่านอีกรอบหนึ่งผม
ตาฉันแล้ว
ชนะเลยนะครับ12นะครับ
10
ออก10ครับไม่เป็นไรฮะถ้า skill ไอ้นี่ผมออกเรียบร้อยเลย
ขโมยสำเร็จ
อ๋อเขามีป้องกันเขามีป้องกันโอเคโอเค ผมต้องจัดการเขาก่อน
การได้มาสำเร็จ
ตัวป้องกันนะครับ
ชิโย
โอเคหมดแล้วทีนี้ เขาจะมาสาบผมแล้วนะครับ
เสี่ยงดวง
เตรียมจะมาสาบผมแล้วนะครับ
Double 2ขโมยสำเร็จ
โดนแล้วฮะ เนี่ยคือพอโดนสาบปุ๊บเนี่ย skill พวก skill ป้องกันทาสีจะไม่ออกเลยนะครับ
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมจะ12ไปก่อนนะครับ12
10ขโมยสำเร็จมาเลือกฟังก์ชันพิเศษ ชิโย
เขาชาร์จแล้วนะครับพอเขาชาร์จเนี่ย
ขโมยการได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
ดูเอานะครับดูเอาก็คือ
12
skill เขาใช้จี้เหมือนกันกับผมนี่แหละนี่ dark กับตัว paintball dark เหมือนกันนะฮะลองดูกัน ได้ดูทั้งสองคนเลยนะครับ ทั้งฝ่ายตรงข้ามทั้งผมนะฮะ
7
เขาจะทำยังไง อ๋อผมรู้แล้วไอ้นี่ผมไม่ออกไงไอ้วงเวทผมมันไม่ออกนะฮะ
สำเร็จ การได้มาสำเร็จ
ขอสาบสักทีได้ไหม12ออกให้ผมหน่อยสิ
Double 12
นี่ฮะสาบแล้วฮะ
ไม่นะ
เพนบอร์ดโอเค
ตาฉันแล้ว
โอเคผมได้ใช้แล้วนะ เพนบอร์ดผมออกแล้วนะ
Double 12
เตะครับผม
ขโมยสำเร็จ
เรียกครับผม
ยอด
เรียบร้อยฮะนี่ใช้กับเอโรนี่ครับ
ฮ่าฮ่า
สุดยอดไหมล่ะเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆน่าจะมองเห็นภาพแล้วนะ
ฉัน ยอดนักลงทุน
ว่าจะเอาจี้ไหนดีนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง ON Pro Channel ให้ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ